กรุงธนบุรี มีพระมหากษัตริย์ปกครองพระองค์เดียว คือพระเจ้าตากสินมหาราช ครองราชย์ตั้งแต่พุทธศักราช 2310 ถึง 2325 เหตุการณ์เมื่อกรุงศรีอยุธยาแตก พม่าได้ทำลายกรุงอย่างสิ้นเชิง บ้านเรือน วัด วัง ถูกเผา ผู้คนระส่ำระสาย ขุนนางที่พอมีกำลังก็แตกเป็นก๊กเป็นเหล่า แม้แต่พระเจ้าตากสินก็ต้องหลบหนีออกจากกรุงศรีอยุธยาก่อนเสียกรุงมาซ่องสุมอยู่ทางด้านทิศตะวันออก และคิดกอบกู้เอกราช เมื่อครั้นกรุงแตก พระเจ้าตากสินได้ทำการปราบปรามก๊กเหล่าต่างๆ และทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงแทน ทรงรวบรวมผู้คนพลเมืองที่กระจัดกระจายอยู่ ในขณะเดียวกันก็ทำการสงครามกับพม่าไปด้วย ทรงใช้ระยะเวลาถึง 15 ปี ทั้งการสงคราม การบูรณะประเทศทุกด้าน และทรงพยายามฟื้นฟูทางด้านวรรณกรรมที่สืบทอดจากสมัยอยุธยา การเมืองการปกครองในอาณาจักรธนบุรีสมัยนั้น ภายหลังจากที่อาณาจักรอยุธยาล่มสลายไป พร้อมกับการปล้นกรุงศรีอยุธยาของกองทัพพม่า แต่ทว่าในเวลาต่อมา สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ได้สถาปนาตนเองขึ้นเป็นกษัตริย์ และทรงย้ายเมืองหลวงไปยังฝั่งทางด้านตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา คือกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน การปกครองในสมัยกรุงธนบุรียังคงมีรูปแบบเหมือนกับสมัยอยุธยาตอนปลาย การปกครองส่วนกลาง หรือการปกครองในราชธานี พระมหากษัตริย์เป็นประมุขสูงสุด เปรียบเสมือนสมมุติเทพ มีเจ้าฟ้าอินทรพิทักษ์ดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราช มีตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีฝ่ายทหาร หรือสมุหกลาโหม มียศเป็นเจ้าพระยามหาเสนา และอัครมหาเสนาบดีฝ่ายพลเรือน หรือสมุหนายก มียศเป็นเจ้าพระยาจักรี เป็นหัวหน้าบังคับบัญชาเสนาบดีจตุสดมสี่กรม กรมเมือง กรมวัง กรมพระคลัง กรมนา เศรษฐกิจในสมัยนั้น ภายหลังเสียกรุงศรีอยุธยา บ้านเมืองเกิดภาวะขาดแคลนอาหาร และราษฎรทำมาหากินฝืดเคือง นอกจากนี้พม่าได้กวาดต้อนผู้คนไปเป็นจำนวนมาก บางคน พากันหลบหนีภัยสงคราม ซุกซ่อนตามป่าดง ทำให้สภาพเศรษฐกิจตกต่ำอย่างมาก แต่เมื่อสถาปนาราชธานีแห่งใหม่ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงปรับปรุงเศรษฐกิจด้วยวิธีการ ดำเนินนโยบายเกลี้ยกล่อมผู้คนให้เข้ามาอยู่ในเมืองหลวง เพื่อจะได้มีกำลังแรงงานในการพัฒนาบ้านเมือง สนับสนุนการทำนาเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนข้าว สนับสนุนการค้ากับต่างประเทศให้เจริญรุ่งเรืองเสมือนอดีตในสมัยอยุธยา ทางด้านสังคม สังคมไทยในธนบุรีมีโครงสร้างทางสังคมเหมือนกับสมัยอยุธยา ประกอบไปด้วยชนชั้นการปกครอง ชนชั้นใต้ปกครอง ชนชั้นปกครองประกอบไปด้วยพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีพระราชอำนาจสูงสุดในการปกครอง ชนชั้นใต้ปกครอง ประกอบไปด้วยไพร่และทาส ซึ่งสมัยธนบุรีอยู่ในสภาวะสงคราม เกือบตลอดเวลาจึงมีการควบคุมกำลังไพร่พลอย่างเข้มงวด ทางด้านศาสนา สมัยกรุงธนบุรีเป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในสมัยกรุงธนบุรีในระยะเวลาเพียงแค่ 15 ปี การจัดระเบียบสังฆมณฑล โดยการเสาะหาพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ นิมนต์มาประชุมกัน แต่งตั้งเป็นสมเด็จพระสังฆราช พระประมุขฝ่ายสงฆ์เพื่อจัดการปกครองในสังฆมณฑลต่อไป การรวบรวมพระไตรปิฎก สืบเสาะแสวงหาพระไตรปิฎกตามหัวเมืองต่างๆ แล้วนำมาคัดลอกไว้เพื่อชำระพระไตรปิฎก การบูรณะและการปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม โปรดให้บรรดาขุนนางทั้งฝ่ายทหารและพลเรือน ราษฎร ร่วมกันสร้างพระอุโบสถ พระวิหาร เจดีย์ กุฏิ รวมหลายพระอาราม การอัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานในราชอาณาจักร พระแก้วมรกตหรือพระมหามณีรัตนปฏิมากร เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของไทย ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตและพระบางมายังกรุงธนบุรีโดยประดิษฐานณวัดแจ้ง ในด้านของศิลปะ สมัยกรุงธนบุรี ด้านศิลปะมีไม่มาก เพราะบ้านเมืองอยู่ในสภาวะสงคราม ถึงกระนั้นพระองค์ก็ทรงให้มีการละเล่น เพื่อเป็นการบำรุงขวัญประชาชน ให้หายจากความหวาดกลัวและลืมความทุกข์ยาก มีกระบวนแห่อัญเชิญและสมโภชพระแก้วมรกตเป็นเวลา 7 วัน การประชันละครระหว่างละครผู้หญิงของเจ้านครศรีธรรมราชและนครหลวง ผลงานทางด้านวรรณกรรมสมัยนั้นมีน้อยและไม่สู้สมบูรณ์นัก วรรณกรรมที่มีชื่อเสียงได้แก่ บทพระราชนิพนธ์เรื่องรามเกียรติ์บางตอน หลวงศรวิชิต ประพันธ์ลิลิตเพชรมงกุฎและอิเหนาคำฉันท์ นายสวนมหาดเล็ก ประพันธ์โคลงยอพระเกียรติพระเจ้ากรุงธนบุรี การไปติดต่อกับจีนในปลายรัชสมัยทำให้มีวรรณกรรมเกิดขึ้นอีกหนึ่งเรื่อง คือ นิราศพญามหานุภาพ หรือ นิราศเมืองกวางตุ้ง ทางด้านของวัฒนธรรม การฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมในรัชสมัยของพระเจ้าตาก แม้เป็นเพียงรัชสมัยที่ไม่ยาวนานนัก แต่ก็ยังฟื้นฟูปรับปรุงบ้านเมืองในด้านวัฒนธรรม ศาสนา พระเจ้าตากทรงมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง ทรงมีการชำระความบริสุทธิ์ของสงฆ์ทั้งหมด รูปใดที่มีความประพฤติไม่ดีให้สึกออกไป พระองค์ทรงบริจาคทรัพย์ส่วนพระองค์ในการสร้างอุโบสถ และทรงคัดลอกพระไตรปิฎกที่นำมาจากวัดพระธาตุเมืองนครศรีธรรมราช เหตุการณ์ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นที่มีความสำคัญมาก สงครามเก้าทัพ พุทธศักราช 2328 สงครามเก้าทัพเป็นสงครามขนาดใหญ่ครั้งแรก ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ได้เพียง 3 ปี ในครั้งนี้ข้าศึกพม่าได้ยกกำลังพลประมาณ 144,000 นายมารุกราน เพื่อหวังพิชิตสยามให้จนได้ แต่ถ้าหากสยามพ่ายศึกครั้งนี้ก็ยากที่จะฟื้นตัวขึ้นมาอีก ดังนั้นสงครามครั้งนี้จึงมีความสำคัญต่ออนาคตของสยาม สงครามเก้าทัพเรียกตามจำนวนกองทัพที่พระเจ้าปดุงกษัตริย์พม่าจัดแบ่งกำลังทหารออกเป็น9ทัพเพื่อมาโจมตีไทย โดยมีเป้าหมายหลักก็คือกรุงเทพมหานคร การทำสัญญาบอริง พุทธศักราช 2398 สัญญาบอริงกับอังกฤษเมื่อพุทธศักราช 2398 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีความสำคัญต่อไทยคือเป็นการเปิดกว้างประเทศ ทำให้ไทยเข้าสู่สังคมนานาชาติ มีการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ ทำให้ไทยเริ่มการปรับปรุงประเทศให้เป็นแบบสากล สนธิสัญญาบอริงก่อให้เกิดผลดีทางเศรษฐกิจ วิกฤตการณ์ ร.ศ. 112 คือเหตุการณ์ที่ร้ายแรงจากการที่ฝรั่งเศสใช้กำลังเรือรบตีฝาป้อมและเรือรบที่ปากน้ำเจ้าพระยาเมื่อพุทธศักราช 2436 ต่อมาได้มีการประกาศปิดอ่าวไทย และยื่นคำร้องจากไทย ทำให้ไทยยอมเสียดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง และเสียค่าปรับเป็น 3 ล้านฟรังก์ หรือประมาณ 1,605,000 บาท นับเป็นวิกฤต เหตุการณ์ที่ร้ายแรงมากในประวัติศาสตร์ไทยสมัยใหม่ ไทยสงครามโลกครั้งที่สอง ในสงครามโลกครั้งที่สอง พุทธศักราช 2482 ถึงพุทธศักราช 2488 มีผลต่อไทยโดยตรง และไทยเกี่ยวข้องตั้งแต่ระยะแรก เพราะญี่ปุ่นมีการตั้งวงไพบูลย์ รวมมหาเอเชียบูรพา โดยมีการรณรงค์ตามคำขวัญว่า ทวีปเอเชียสำหรับชาวเอเชีย เพื่อขับไล่มหาอำนาจชาติตะวันตกออกไปจากทวีปเอเชีย การปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ในสมัยรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 3 พระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ การจัดระเบียบการปกครองยังคงยึดถือตามแบบอย่าง สมัยอยุธยาตอนปลาย การปกครองส่วนกลาง และการปกครองส่วนภูมิภาคหรือการปกครองหัวเมืองต่างๆ ในด้านเศรษฐกิจและสังคม เศรษฐกิจของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเริ่มฟื้นตัว ตอนปลายรัชกาลที่ 2 เป็นต้นมา และเจริญรุ่งเรืองอย่างมากในสมัยรัชกาลที่ 3 ผลผลิตทางการเกษตรและการค้าทางเรือสำเภากับต่างประเทศขยายตัวเพิ่มขึ้น รายได้ของประเทศสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นที่มาของสองทาง คือ รายได้จากการค้ากับต่างประเทศ แล้วก็รายได้ จากภายในประเทศ เป็นรายได้ของรัฐที่ได้จากภาษีอากรภายในประเทศ ทางด้านศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม พระพุทธศาสนาในยุคกรุงรัตนโกสินทร์เป็นการทำงานสืบต่อจากสมัยกรุงธนบุรีเป็นราชธานี ส่วนศิลปะและวัฒนธรรมในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ส่วนใหญ่เป็นจิตรกรรมที่เขียนบนฝาผนังอาคารพระอุโบสถหรือพระวิหารจนถึงเพดาน ซึ่งเป็นลักษณะของการประดับตกแต่งและเล่าเรื่องราวทางศาสนาเพื่อจงใจ ให้พุทธศาสนิกชนเกิดความศรัทธา เช่น ภาพพุทธประวัติ ตัวอย่างจิตรกรรมยุคนี้ เช่น ภาพจิตรกรรมในพระที่นั่งพุทไธสวรรย์พระราชวัง บวรสถานมงคล ภาพจิตรกรรมในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม การศึกษาในสมัยธนบุรีและรัตนโกสินทร์ตอนต้น สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี เป็นระยะการเก็บรวบรวมสรรพตำราจากแหล่งต่างๆที่รอดพ้นจากการทำลายของพม่า เน้นการทำนุบำรุงศาสนา ศิลปะและวรรณคดี สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงฟื้นฟูการศึกษาทางด้านอักษรศาสตร์ วรรณคดี มีการแต่งรามเกียรติ์ได้เค้าโครงเรื่องมาจากอินเดีย เรื่องรามายณะ ศิลปะ กฎหมาย เช่น กฎหมายมาตราสามดวง และหลักธรรมทางศาสนา มีการสังคายนาพระไตรปิฎก สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เรามีชาวยุโรป เนื่องจากยุโรปมีการปฏิวัติอุตสาหกรรม ทำให้เปลี่ยนระบบการผลิตจากการใช้มือมาใช้เครื่องจักร พลังงานไอน้ำ สามารถผลิตสินค้าได้มากขึ้น จึงต้องหาแหล่งระบายสินค้า ในสมัยนี้ได้ส่งเสริมการศึกษาทั้งวิชาสามัญ โหราศาสตร์ ดาราศาสตร์ จริยศาสตร์ มีการตั้งโรงทานหลวงขึ้นในบรมมหาราชวังเป็นที่ให้การศึกษา สมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงส่งเสริมการศึกษาทางด้านศาสนาเป็นพิเศษ มีการจารึกวิชาความรู้สามัญและวิชาชีพลงในแผ่นศิลาประดับไว้ตามระเบียงวัดพระเจตุพน จนมีผู้กล่าวว่าเป็นมหาลัยแห่งแรกของไทย มีการใช้หนังสือไทย ชื่อ ปฐมกอกา และประถมมาลา นับเป็นแบบเรียนเล่มที่สองและสาม ต่อจากจินดามณีของพระโหราธิบดี ต่อมานายแพทย์ดี บีบัลเล ได้นำกิจการการแพทย์สมัยใหม่ เช่น การผ่าตัดเข้ามารักษาคนไข้ และการตั้งโรงพิมพ์หนังสือไทยครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2379 สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในสมัยนี้ชาวยุโรปและอเมริกัน เริ่มเข้ามาติดต่อค้าขายและสอนศาสนา มีการนำวิทยาการสมัยใหม่ๆ เข้ามาปรับใช้ในเมืองไทยเพิ่มขึ้น และพระองค์ทรงเห็นความสำคัญของการศึกษา จึงทรงจ้างนางแอนนาเอล เรโนเวส มาสอนสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเมื่อพุทธศักราช 2405 จนรอบรู้ภาษาอังกฤษเป็นอย่างดี เหตุการณ์สำคัญยิ่งที่มีผลต่อความเจริญทางด้านการศึกษา การประชุมจารึกที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพธิ์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะเผยแผ่ความรู้ และวิทยาการต่างๆ แก่ราษฎรทั่วไปที่สนใจขวนขวายศึกษา จึงโปรดเกล้าให้ประชุมนักปราชญ์ราชบัณฑิตเพื่อรวบรวมสรรพวิชามาจารึกไว้ ความก้าวหน้าด้านการพิมพ์ แต่ก่อนคนไทยใช้วิธีการบันทึกความรู้ต่างๆ ด้วยการจารึก บนหินหรือเขียนหรือจารลงเป็นลายมือ คัดลงไปในใบลานและสมุดไทย ต่อมาได้มีการคิดประดิษฐ์ตัวอักษรไทยขึ้น ซึ่งสมเด็จพระบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงบรรยายว่า การพิมพ์หนังสือไทยนั้นมีสาเหตุมาจากที่รัฐบาลอังกฤษต้องการติดต่อกับคนไทย นับเป็นการเตรียมบุคคลให้พร้อมเพื่อเข้าสู่ยุคปฏิรูปการศึกษาต่อไป วรรณกรรมที่ใช้เรียน หนังสือเรียนภาษาไทยที่ควรรู้จักก็คือปฐมกกา หนังสือปฐมกกาไม่ได้ระบุชื่อผู้แต่ง และไม่ทราบสมัยที่แต่ง พระวรเวชพิสิฐ สันนิษฐานว่าน่าจะใช้เป็นแบบเรียนมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายในแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวบรมโศก และใช้เป็นแบบเรียนในสมัยรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 5 หนังสือปฐมกกามีอยู่หลายฉบับด้วยกัน เมื่อกรมศึกษาธิการพิมพ์แบบเรียนได้นำหนังสือปฐมกกา สาระสำคัญแบ่งได้เป็นสองตอนคือ แจกตัวสะกดแม่ต่างๆ เริ่มจากแม่กอกา แจกอักษรกอไก่ถึงฮอนกฮูก ประสมกันสระ 15 เสียง แล้วก็การอธิบายกฎเกณฑ์ของอักขระวิธี คือการแบ่งพยัญชนะตามไตรยางศ์ การแบ่งตามการออกเสียง การผันวรรณยุกต์ อักษรนำ สุบินทกุมาร หรือสุบินคำกาบ ไม่ปรากฏชื่อผู้แต่งและสมัยที่แต่ง สันนิษฐานว่าน่าจะแต่งในสมัยอยุธยาตอนปลาย เนื่องจากลักษณะการแต่งเป็นกาพย์สำหรับสวด ซึ่งเรียกว่ากลอนสวดหรือกลอนวัดก็ได้ กลอนชนิดนี้นิยมแต่งกันมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย จนถึงรัชกาลที่ 4 แห่งรัตนโกสินทร์ ปฐมมารา หนังสือเรียนที่สำคัญเล่มหนึ่งซึ่งแต่งขึ้นในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ผู้แต่งคือพระเทพโมรี แห่งวัดราชบูรณะ เป็นกวีคนสำคัญ และมีส่วนร่วมแต่งบทประพันธ์ที่ เพื่อที่จะจารึกณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ลักษณะการแต่งเป็นกาพย์หรือเรียกว่ากลสวด มีทั้งกาพย์ยานี กาพย์ฉบัง และกาพย์สุรางคณา เนื้อหาเกี่ยวกับ อักขรวิธี โดยใช้คำประพันธ์ให้มีใจความ ครบถ้วนสมบูรณ์ มีโครงอธิบายสมบูรณ์ การแต่งมุ่งอธิบายหลักเกณฑ์อย่างสั้นๆ ง่ายๆ ได้กระทัดรัดและชัดเจน จินดามณี จินดามณีเป็นชื่อของหนังสือเรียนในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประพันธ์ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2215 โดยพระโหราธิบดีพระราชครูในสมเด็จพระนารายณ์มหาราช หนังสือจินดามณีถือเป็นแบบเรียนในสมัยอยุธยาตอนปลายมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ประเภทของหนังสือจินดามณีมี 4 ประเภท 1. จินดามณีฉบับความแปลก 2. จินดามณีฉบับความพร่อง 3. จินดามณีฉบับพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวงศาธิราชสนิท 4. จินดามณีฉบับพิมพ์ของหมอปรัดเร หนังสือจินดามณีได้มีการปรับปรุง แบบเรียนเพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัย โดยยังคงยึดต้นแบบจากหนังสือจินดามณีของพระโหราธิบดีเป็นมาตรฐานไว้ ยุคหลังๆมาจึงมีแบบเรียนไทยเกิดขึ้นใหม่อีกหลายเล่มในชื่อจินดามณี ดังต่อไปนี้ ปฐมจินดามณีเล่มที่ 1 ก็คือจินดามณีฉบับพระโหราธิบดีที่แต่งในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมัยอยุธยาตอนปลายนั่นเอง ประถมจินดาเล่มที่ 2 พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวงศาธิราชสนิท ทรงแต่งหนังสือประถมจินดามณีเล่ม 2 ขึ้น เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ทรงมีพระราชปรารภให้แต่งเพื่อใช้สอนพระราชโอรส และหมู่บ้านข้าราชบริพาร รวมเวลาตั้งแต่ทรงรับราชปรารภจนทรงนิพนธ์เสร็จราว 6 เดือนเศษ กรมหลวงวงศาธิราชสนิททรงอธิบายว่าเป็นการแต่งซ้อนจินดามณีของเก่า ซึ่งเติมชื่อให้เป็นจินดามณีเล่ม 2 ค่ะและนี่ก็คือประวัติโดยย่อของหนังสือเรียนตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงให้ศึกษาต่อนะคะ หวังว่าคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ